ช่วงนี้เจาะลึกกีฬาโลกนะครับเดี๋ยวเราจะมีบอลยูโรด้วยนี่ไปอีกแล้ว
ครับผม เป็นรอบคัดเลือกนะครับยูโร 2016
แล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆมีบอลทีมไทยด้วยนะ
ใช่ครับ
สร้างปรากฏการณ์อีกแล้ว
อืม
ไปเตะกับจีน
อ่า
นะฮะล่าสุด มีแค่ 14-15 คนใช่ไหม
อย่าไปพูดอย่างนั้นมันมี เพื่อนบ้านเรามาเลเซียมี11คนเอง
อ้าวโหหนักกว่าอีกเหรอ
<laughs> หนักกว่าเราอีก <laughs> ไม่พร้อมไม่พร้อม
บิด้า ครับผมงั้นเราเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกีฬาโลกกันเลยครับ ช่วงนี้เนี่ยถ้าจะถามถึงโค้ชคนหนึ่งในเอเชียนเกมเนี่ย
ครับ
ที่ถือว่าสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็ต้องให้นี่เลย
อืม ครับ
ซิโก้
อืม
เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ใช่
นะฮะ ก็คือซิโก้เนี่ย ทำซีเกมให้เรากลับมาได้แชมป์ที่พม่านะฮะ
อ่า ใช่ครับ
หลังจากตกรอบแรก2ครั้งรวดนะครับ
อืมอืม
ทีนี้ก็เลยได้รับงานต่อ
ครับ
เอเชียนเกม
เออ
นะฮะแรกๆเตะ2นัดแรกนี่ก็
ก็หนืดหนืด
เริ่มโดนนะ
เออ
โดนบ่นโดนแฟนบอลเพราะว่าไปชนะแบบ ไม่สวยอ่ะ
ก็เหมือนกับทีมเราชื่อชั้นมันเหนือกว่าหน่อย
ใช่สิ
ไม่หน่อยอะมากพอสมควรแล้วก็อยากให้ชนะเยอะๆเพื่อว่า
นะ ทั้งมาลดีฟทั้งติมอร์
ผลของการเข้ารอบมันมีไงอืม
แล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยไปเจออินโดเนี่ย ก็ยิงซะเยอะเลย
อืม
เริ่มโชว์ฟอร์มเริ่มสร้างความมึนงง
ครับ
สองนัดแรกนี่ไม่ได้เรื่องเลยอยู่ๆเล่นกับอินโดทำไม
เป็นเครื่องดีเซลไงยังต้องเผาหัว
ยิงเยอะ ก็ถูกข้อกล่าวหาอีกว่าอินโดเขาตัวสำรองแต่จริงๆไม่ใช่นะอินโดเขาก็
เออ ครับ
ไม่อยากแพ้เพื่อจะไปเจอเกาหลีเหนือนะ
เออ ใช่
ไปเจอเกาหลีเหนือเขาไปเลยนะแพ้เลยนะรอบ
ครับครับครับ
16 ของเราชนะนี่แอคเลย
อืม อืม
พอรอบต่อไปไปเจอจอร์แดนก็ไม่แข่ง
ครับ
เล่นกับจอร์แดน
อืม
อันดับโลกเขาดีกว่าเราอีก
อืมอืม
เราจะไปขาดลอย
ครับ
ฟอร์มดี
เออ
นะฮะ เข้าไปรอบ8 เจอจีน
ครับ เจอจีน
อ้าวเป็นไง
<laughs> ก็จริงๆก็อยากเจอเหมือนกันนะกว่าอีกทีมหนึ่งอะแต่ว่าเขาก็ยังดูเหนือกว่าเราในชื่อชั้นอะ
ชื่อชั้นเดือ
ใช่
แต่ดูแล้วไม่น่ากลัว
เออไม่น่ากลัวเหมือนเก่าอะเพราะว่าวงการฟุตบอลเขาก็ตกต่ำลง
จีน ใช่ ครับชนะจีนอีกโอ้โหลีหมิงเนี่ยได้ไปดูทันรอบรองชนะเลิศเจอกับเกาหลี
อืม อืม ครับ
ประทับใจคืออะไรรู้ไหม
ทำไมฮะ
บอลไทยเนี่ยไปเสียประตูด้วยลูกโหม่งซึ่งก็ยังเป็นจุดอ่อนตัวเราเล็กนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็ ลูกที่2เนี่ยก็มีข้อครหาว่าไม่ได้ฟาวล์ในเขตโทษ
อืม ครับ อ่า
แต่อย่างไรก็ตามเราต้องยอมรับว่า เรื่องของความแข็งแกร่งมาตรฐาน
อืม
นักเตะไทยยังเป็นรองเกาหลี
ครับ
นะฮะพอเขาได้ 2-0 เขาก็ผ่อนละ
อ่า
เราก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปทำประตู
ครับ
ทีนี้ แม้เราจะตาม 0-2 นักเตะไทยก็ยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือไม่ยอม
อืม ใช่
ถอยอ่ะ
ครับ
แต่ก่อนได้ถอดใจนะถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ก็เล่นเต็มที่แล้วกองเชียร์
อืมอืม
คนไทยที่เกาหลีเนี่ย
ครับ
แรงงานไทยเนี่ยไปเชียร์กัน
ใช่
2-3 พันคนนะ
เยอะเยอะเยอะทุกนัดด้วยครับบรรยากาศคล้ายๆแบบว่าเล่นบ้านเราเลยอะเพราะว่าถ้าไม่รวมนัดนี้นะคนชาติอื่นเขาก็ไม่ค่อยดูเท่าเราอะ
ครับ ครับ
เออ
แล้วก็เชียร์กันอย่างมีความสุขมี
อืม
แบบเชียร์ด้วยหัวใจ
อืม
จนเสียงเจ้าภาพเกาหลีเนี่ยเงียบไปถนัดเลย
ครับ อ่าอ่าอ่า
แม่หลี่หมิงเนี่ยเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศ ให้ดูด้วยอยู่ที่นั่น
ครับ
นะครับต้องขอบคุณคนไทย
อืม
ที่อยู่ที่เกาหลี
อืม
ใต้อย่างเดียวนะฮะเกาหลีเหนืออย่าไปอยู่นะฮะ
ครับ <laughs> ไม่มีหรอก
<laughs> ไม่มีนะแล้วเขานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมานะบางคนเหมาแท็กซี่มากันนะแท็กซี่พาไปวนก็มีมาไม่ถูก
อ่า เออ ครับ อืมอืมอืม
นะฮะ ค่าตั๋วก็ไม่ใช่ถูกนะ
ครับ
400 กว่าบาทเกือบ500 บาท
โอ้ครับ
ค่าครองชีพก็แพง
อืมอืม
นะครับอ่ะก็ตอนนี้เนี่ยซิโก้ก็คงจะต้องเตรียมสำหรับเป้าหมายในการแข่งขัน บึ้น
อืม
เอเชียนคัพ
ครับผม
นะ อาเซียนคัพสิ
อ่าอาเซียนอาเซียน
ซูซูกิให้เขาหน่อยชุดใหญ่แต่ซิโก้บอกไม่อยากทำ
อืม
นะก็จะทำไมไม่อยากทำ
ก็ ก็ไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายผมว่าต้องทำนะมันไม่มีใครอ่ะ เพราะมันกำลังมันต่อเนื่องอ่ะอืม
ทำไมทางสมาคมเขาไม่หาใครมาแล้วเอา
ก็ไม่เขาคงวางแผนไว้แต่มันยังไม่เรียบร้อยป่ะหรืออะไร
คือใจหลี่หมิงเนี่ยอยากให้ซิโก้ทำชุดซีเกมแล้วก็ต่อเนื่องเป็นชุดเดียวกันกับเตรียม
อืม
โอลิมปิกเกมที่บราซิล
ครับ
นะฮะเพราะว่าซิโก้เคยปรารภฟังนะครับว่า คือตอนนี้อยากสร้างบารมี
อืม
สร้างความสำเร็จกับเด็กๆตีความง่ายๆเลยทำผู้ใหญ่ปวดหัว
อืม อ่า
ชุดใหญ่อะ
เรื่องเยอะ
เรื่องเยอะ
อืม
นะฮะทำเด็กๆนี่เรื่องระเบียบวินัยความรับผิดชอบอะไรมันง่าย
ครับ เออแล้วเด็กเด็กชุดนี้มันเคารพอ่ะมันใช้กันมาตลอดอ่ะนะก็แล้วผลงานดีก็อยากทำ
นะฮะ ใช่ใช่ ครับนะ เอาละครับก็ติดตามผลงานของซิโก้แล้วก็ทีมชาติไทยต่อไปนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศวันที่ 12 เนี่ย
ครับ
วันพรุ่งนี้แล้วนะเบนอย่าลืมไปดู
ใช่ ใช่ไม่พลาด
ครับ
นะครับ
โตโยต้าลีกครับ
ใช่
นะฮะซึ่งก็ จะเป็นการมาพบกันระหว่างบุรีรัมย์
อืม
เจอกับ BC
ใช่บีซีเทโรศาสนะ
โอ้โห บุรีรัมย์นี้
อืม
ปีนี้ เจ้าแชมป์นี้แล้วก็ ไทยพรีเมียร์ลีกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกก็จ่ออยู่นะ
ก็เขาก็ตั้งเป้าไว้ทุกแชมป์อยู่แล้วครับสำหรับบุรีรัมย์เพราะว่าเขาเป็นแชมป์เก่ามานะแล้วปีนี้ออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีนะ
โอ้โห โอ้ ครับ
ในเรื่องของในลีกอะแต่ว่าฟุตบอล
ครับ
ถ้วยนี่ก็ยังโอเคอยู่นี่จะพบกับทางด้าน BC เทโรศาสนาซึ่งก็หน้าเสือก็ดูเหนือกว่าแข่งกันที่สุพัชลาใส
ครับ
นะฮะ
คือเขาบอกว่าใคร เข้าไปชมเชียร์เนี่ยจะลุ้นที่จะเข้าไปดูฟุตบอลลีกครับนัดชิงชนะเลิศที่อังกฤษด้วยนะครับ 4รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งเดินทาง26
ครับผม
กุมภา
ก็เป็นหางตั๋ว
นะฮะก็ยังไงก็ไปชมไปเชียร์ครับคนแน่นแน่กองเชียร์บุรีรัมย์มานี่ครึ่งค่อนสนาม
ครับ ใช่ ใช่แล้วเดินทางง่ายรถไฟฟ้ามันก็ไปลงพอดีอ่ะ
นะครับ เตะที่ สนามศุภชลาศัยนะครับเดินทางง่ายเหมือนที่เป็นว่า
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะคือบ้านเราเนี่ย ไม่อยากจะพูด
<laughs>
แม่ไปสร้างแล้วก็ค่อยไปสร้างถนนสร้างทางด่วนทางใต้ดินเกาหลีเขาสร้างรองรับเลยอ่ะไปไหนมาไหนมันสะดวกนะครับแล้วค่าตั๋วมันถูก
ครับผม มันลิงก์กันหมดนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมพวกดาราด้วยนะนักร้องนี่ก็จะไปเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์ของ
ครับ ไปเยอะนะ ครับ
โตโยต้าเขาก็ไปกันครบยกเว้น เนย์ม่าร์กับโรนัลโดไม่ได้มานะ
เอาเหรอฮะเอาคงไม่มานะครับเอาไปที่บอลต่างประเทศกันดีกว่านะครับมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดบ้าง
<laughs> ครับผม นี่เลยที่โยงเข้ามาเนี่ยเพราะโรนัลโดนี่ตอนนี้สร้างผลงานได้สุดยอดมากครับปีนี้นะฮะ
นะ นะ ใครอ่ะ
จน ก็โรนัลโด <laughs> นะ
เอาอ๋อคริสเตียโนโรนัลโดใช่ใช่โอ้ยิงแฮตทริกทำลายเทียบชั้นแล้วนะตอนนี้ใช่ไหม
คริสเตียโนโรนัลโด ใช่ นะครับ ใช่ สี่นัดหลังสุดเนี่ยซัดไป3ครั้งแฮตทริกกัน
โอ้โห
3ครั้งนี้ก็เท่ากับ9ลูก นะครับโดยไม่รวมนัดอื่นอีก
เออเหรอ
นะนี่คือผลงานในลีกของ เรอัลมาดริดนะครับ
แม่ปีที่แล้วบอลโลกเขาเจ็บ
ใช่
ไม่ฟิตเสียดายนะ
จน มันเป็นอย่างนี้เนี่ยคาร์โล อันเชลติโค้ชของทีมเนี่ยผู้จัดการทีมนี้ก็บอกว่าแหมมันคู่ควรเหลือเกินที่จะกลับมาคว้าบัลลงดอร์
นะ
ป้องกันเขาเรียกป้องกันแชมป์ของตัวเอง
ครับ
เพราะว่าเขาก็เพิ่งได้ไปปีที่แล้ว
เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเขาจะฟอร์มคงเส้นคงวาขนาดไหนนะฮะแต่โรนัลโดเนี่ย ก็ ทีมชาติโปรตุเกสของเขาก็ไม่ค่อยดีนะ
ครับ ก็
เขาก็
แบกหลังแอ่นเลยครับทีมว่าไม่มีองค์ประกอบไม่ดีแล้วก็เล่นกลับมาทีไรก็ปวดหลังทุกทีโอ้แบกทีมมากเลย
ใช่ใช่ อ้าวทำไมครับอ๋อนานี่อย่างเงี้ยนะ
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
ครับ
ครับ
อ่ะส่วนเรื่องราวของยูโรรอบคัดเลือกมีโปรแกรมอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่ครับก็พูดถึงวันนี้เลยแล้วกันนะครับว่าจริงๆก็เตะมาตั้งแต่วันพฤหัสนะลากไปถึงวันอังคารก็ทีมละ2นัดนะในการคัดเลือกคือคืนนี้เนี่ยที่น่าสนใจอยู่ที่โปแลนด์กับเยอรมันนะครับนี่
ครับ อ่า อุ้ยโอ้ใส่เสื้อเยอรมันมานี่
เยอรมันก็ทีม
นะ
แชมป์โลกล่าสุดนะครับนะอันใหม่นี้ต้องเป็น4ดาวแล้ว
เหรอ เอา
อันนี้ยังเป็น 3ดาวอยู่
แสดงว่าของปลอมแน่เลยของหลีหมิงทีมไทยครับ
ของจริงแต่ว่ามันเป็นชุดก่อนแข่งไง
ทีมชาติไทย เป็นไงเป็นไง 90.5 อย่าลืมฟังด้วยนะครับตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ
<laughs> ครับ ก็ 01:45นะครับเจอกันนะครับโปแลนด์กับเยอรมันก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องน่าสนใจตรงนี้
ครับ อ่า อ่า
นะครับส่วนวันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็เป็นเอสโตเนียกับอังกฤษจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับ
อุ๊ยน่าดูดิจะได้ดูอังกฤษหน่อย
5 ทุ่ม ใช่ก็เวลาเร็วนิดนึงแล้วก็เป็นวัน จริงๆวันสุดท้ายของวันหยุดมันก็ต้องเล่นเร็วหน่อยนะ
ครับ อืม
ครับแล้วก็ 01:45นะครับจะเป็นการเจอกันลักเซมเบิร์กกับสเปน
ครับ
นะสเปนนี่ก็เป็นทีมค่อนข้างจะใหม่ขึ้นแล้ว
อ่า
นะครับเตรียมทีมมาวันจันทร์นะครับจะเป็นมอลตาอิตาลีนะครับไอซ์แลนด์ครับไอซ์แลนด์กับฮอลแลนด์นะครับคู่ที่น่าสนใจหยิบมานะครับแล้วก็วันอังคารวันสุดท้ายนี่เป็นเยอรมันอีกครั้งหนึ่งครับเจอกับไอร์แลนด์แล้วก็เดนมาร์กโปรตุเกสแล้วก็เอสโตเนียครับกับเยอรมัน
อ่า ก็ ครับ อืม อ่า อืม ก็เรียบร้อยกันไปนะครับครบถ้วนกระบวนความวันนี้สวัสดีครับเอายังเหรอฮะโอ้โหแม่ถ้าไปทักนี่แย่
ครับ ยังเดี๋ยวมีช่วงหนึ่ง ครับผม
<laughs> ก็เดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายครับพลาดไม่ได้